คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ IVIP9 Lucky Neko ลูกรัก ต้องมาหากันตลอดไม่มาหากันมันนอนไม่หลับนะ ซื้อได้ไม้ 15,000 เลยนะเว็บนี้ เพราะบางเว็บเดี๋ยวนี้มันอั้นแค่ 7,500 ไง ใส่ไปก่อน ห้าว ถ้าห้าวก็ใส่ 40K 7,500 ก็ได้อยู่มั้งโอ้มากันเยอะแยะเลย ไปมาเดียวแตกแยกเลิกโชว์ไปลูกพ่อ บึ้มบั้มสะบัมเฮ มา เอาแมวมาเยอะๆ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 ตอนแรกเอามาเยอะๆเอา กวนตีนแล้ว ฟรีฟรีมาดิ ก็แมวก็คือจะไม่มาอีกแล้ว11พัด อุ้ย Q3 คูณ8แล้วคูณ8แล้วสแคตมา2ลงดิโชว์ไว้ความโหด นึกว่าจะมา เสียดายคูณน้อยครับเมื่อกี้คอมโบกำลังมัน ใจเย็นใจเย็นตั้ง6รอบ ตั้ง6รอบ แมวเริ่มมาตอนหลัง มันก็แปลว่ามันจะว่าวหมดใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้สอง ไอ้ลูกรัก ทำไมเองทำกับพ่ออย่างนี้K2 เขาปั้น2ครับ พอได้อยู่นะ วายลงแถว3โชว์ไป รอบสุดท้าย ซูชิ1 Q1 ขอละ พัดมาทำไมวะ เอาโดนไป 1,500 ครับเสียดายนะคิว บึ้มไป ไม่ต้องเยอะครับเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ เนี่ยแบบนี้ นั่นแหละ เข้าปั้นสวย ไหล เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย อันนี้เริ่มเฮ้ยละ เข้าปั้น กลิบ เข้าปั้น1 3 3รอบสุดท้าย ซูชิแน่นๆไปดีแน่นๆไปดีเขาปั้นมา ไม่ลงเฉย2รอบสุดท้ายคูณ14 ปึ๊บ ซูชิเอยเอเอย ไม่ได้โดนไปอีก800สู้เว้ย สู้เว้ย อย่าให้ต้องถึงไม้ 15,000 เลยนะคุยกันดีๆ เรามันครอบครัวเดียวกัน เพราะเราคือครอบครัวซูชิแถวแรกครับ เฮ้ย แมวไปไหนวะ5 รอบคูณ12 K J 1ไม่ได้ ซูชิ13 J 3 J มาแล้ว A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  Q O 3 รอบ แมว ทำไมไม่จัดให้หน่อยวะ J 2เฮ้ยพอได้คืนอยู่นะเนี่ย จัดไป 3,000 A 3ดิรออะไร A แถว3ครับเข้าปั้นแถว2กำลังมัน รอบสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่า พัดกับ K กับ J เอา J มา พัดกับ K พัดกับ K พอได้คืนบ้างนิดหน่อย 1,500 ยาวๆไป ไอ้ลูกรัก K K นั่นแหละ A แถว3จึ๊กนั่นแหละ ซูชิมาแถว3หน่อย ขาดไปหน่อยนึง โคมไฟเอาแล้วแมวกลัวครับ แมวผมแล้วครับพี่ ตอนนี้ไม่เอาแล้วแมว <laughs> จ่ายก่อนจ่ายก่อน โอ้โห เอางี้เลยเหรอ พอบทจะแดกนี่คือแบบ หวบ เรียบร้อยดี สวย คูณ6เสียดายจัง จะแถมก็ไม่แถมสักทีนะ คูณ6อยู่งี้ละกูอะ 3 รอบ เฮ้ยคิวได้ต่อ อึ๊บ ยังไงยังไง พัดเข้าปั้น รอบสุดท้าย สงสัยที่อยากเจอของแรง เริ่มไม่ประทับใจแล้ว มาดิ คิว1 A1 ครับ เหลืองเหลือง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ซูชิแถวหนึ่ง เฮ้ยมีวาย <coughs> แมวมาเพิ่มหน่อย A1 มาครับ A1 กับซูชิขอละ โคมไฟ โคตรยากครับ พัด มาเค เหมือนจะโดน เอ ไหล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 ก่อน สวย เจ เฮ้ย A1 ขอนะ เหลือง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 นั่นแหละมา J3 โอ้โหจบ ค่อยยังชั่วค่อยยังชั่ว ห้ารอบห้ารอบสู้สู้ สู้สู้ เขาปั้นไม่ได้อีกครับ เขาปั้นโอ้ สงสัยจะว่าวหมด อย่าพึ่ง โอ้โหพัดแถวสองมันไปไหนวะ เรียบร้อยเลยแมวไม่โผล่สักตัว แมวมาหน่อย มอบครับ มาตอนนี้ เอาเผื่อได้ไว้3รอบ เผื่อจะมาเอาเจไหลมาอยู่ ซูชิ1 13นั่นแหละ เขาปั้น3 13 Q 3จบเฉย เผื่อจะมา เป็น มึงก็ไม่คิดจะแบ่งเป็นตัวอื่นบ้างเหรอ จบ แม่งไม่ถึง 15,000 อีก เวนจริง ค้าง เขาปั้นแถว2โอเค ลงไหม ลงไหม2ตัว15,000เมื่อกี้ขาดอยู่ 200-300 แม่งไม่ได้ไม่ให้ โหยาวเลยว่ะ2ตัวครับ คลิป 9,000 ก็ได้วะ ไป สวย อย่างน้อยเห็นแมวมันก็ยังพออุ่นใจขึ้นมานิดนึง11 เอได้ป่ะ4รอบ เค สวย ต่อวะเนี่ย โอ้ยได้ตัวเจ3รอบ แดกไม่พักเลย เรียบร้อย ไปปั่นเองแล้วกันหมดก็ขมวดแล้วครับ ไม่รู้ทำไงละ 3ตัว scatter ซูชิ ซูชิ ยังไง อะไรวะ โอ้โห3ตัวอีก ข้าวปั้น โคมไฟได้ปะ10 scatter 3อีกแล้ว เฮ้ย เคแถว2เอา J2 มาหน่อย ไปยังไงต่อวะ จบ เจ เจ ปั่นไม่เจอบิ๊กวินเลยครับไม่เจออะไรเลยเงียบกริบ แสดงว่าวันนี้ไม่ได้ละแมวกู มอบไป พันสุดท้าย โอเคตามนี้ครับแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ